นี่ครับ จากถัง200 ลิตร มาเป็น แผ่นป้ายจราจร ป้ายนี้มันไม่รู้ว่าได้ไหมต้องรอดู มิตรภาพพาทัวร์พาเพลิน
พาลำบากผม
<laughs> พาลำบากเหลือเกิน
นี่ไรอะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวรอติดตามชมดูต่อไปกันเรื่อยๆฝนก็ตก
ออกไปได้อีกอ่ะ งานทำยากๆนี่ชอบเลย
ถ่าย วิธีการออกแบบเรียนเขียนแบบมานะเนี่ย
โอ้ ยิ่งกว่าเขียนแบบซะอีกนะ
ถ้าไม่ได้เรียนเขียนแบบนี่คิดไม่ออกเลยว่าต้องทำยังไง จัดเส้นนอก
เป็นนี่ดี ทำยังไงก็ได้
วันนี้เสร็จไปแล้ว ตัดเหล็กเสร็จแล้วเหลือแค่พ่นสีก็ตกแต่ง แล้วเก็บงานแล้วต้นนู้นครับที่ตัด หมดหินเจี๊ยบไป2 อันแตกไป1 อัน พรุ่งนี้เจอกันต่อครับไปรุ่น บ๊ายบาย โอเคครับวันนี้แดดก็ออกแล้ว อะไรวะ โอ้แป๊บนึงนะ โอ้คม อันนี้แดดก็ออกแล้ว ตอนนี้แล้วผมก็พ่นสีขาวรองไปแล้วครับต่อไปก็ เป็นสีเหลืองนะครับ ลองพื้นบางๆไปก่อน ดูดิ เหลืองก็เก่าเลย เห็นได้อย่างชัดแจ๋ว เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ ของผมนั่นเป็นป้ายวงเวียนนะครับ ผมลืมบอก โอเค อันนี้ผมลืมบอก นี่ ส่วนอันนี้คือเป็นแบบ ที่จะว่าเป็นรูปวงเวียนแล้วก็พ่นสีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองทำดูก่อนว่ามันจะได้ไหม ได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกที ไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จละ สภาพอาจ จะไม่สวยนะ นี่คือป้าย ที่นั่งทำ แล้วก็มันก็จะเป็นนี่ครับแบบ ผมวาดแบบไม่สวยนะ เพราะว่ามันวาดยากนิดนึงพอวาดยากปุ๊บมันก็ต้องมาประกบกัน หรือมันก็กลายเป็นว่า มันออกมาไม่ตรงอย่างที่ผมคิด ก็ไม่เป็นไรครับ เราทำที่เราทำได้ครับ โอเค จบละ ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อยากให้รู้ว่า ทำ พวกนี้ไม่ต้องไปเปลืองงบเยอะนะครับ ถ้าเป็นซื้อสติกเกอร์มาติดเอาหรือยังไงครับ ผมว่ามันก็หมดไม่เท่ากับที่เราทำเองนะ แต่เราทำเองเราก็ได้ความรู้และฝีมือ ส่วนถัง200 ลิตรที่ผมนำมาใช้ก็ ถามว่าคิดได้ไง ผมก็ไม่รู้ผมคิดได้ไง <laughs> โอเคครับ รอบนี้ผมขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย